ส่วนความคืบหน้าการแก้ปัญหาภัยแล้งวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกำชับทุกภาคส่วนเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประหยัดน้ำเพื่อป้องกันการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร
นายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าภัยแล้งในปีนี้คาดว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นจากการคาดการณ์ของหลายฝ่ายซึ่งปัจจัยสำคัญคือปรากฏการณ์เอลนีโญหลายๆพื้นที่เริ่มมีสัญญาณความรุนแรงของภัยแล้งค่อนข้างสูงซึ่งได้ให้ปภ.ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมข้อมูลเตรียมพร้อมในการให้ความช่วยเหลือเน้นไปที่เรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคเป็นหลักให้ศูนย์ปภ.ปภ.จังหวัดและจังหวัดขอนแก่นสามารถประสานไปยังกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับงบประมาณที่จะไปจัดเตรียมเครื่องมือและบุคลากรได้ทันท่วงทีนอกจากนี้ยังให้มีการเตรียมเครื่องสูบน้ำเครื่องมือต่างๆสำหรับใช้ในเรื่องน้ำในภาคการเกษตรและให้ทุกฝ่ายเร่งประชาสัมพันธ์ให้มีการประหยัดน้ำกันอย่างต่อเนื่องในทุกภาคส่วนป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำขณะที่สถานการณ์ปัญหามลพิษจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากการเผาวัสดุอุปกรณ์การเกษตรในพื้นที่ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการประชาสัมพันธ์ป้องปรามให้เกษตรกรเข้าใจถึงปัญหาของการเผาที่จะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่มีการจับกุมผู้ฝ่าฝืนอย่างเข้มข้นควบคู่กันไปเพชรรัตน์ วังระหา สวท.ขอนแก่นรายงาน
ด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติให้แต่ละจังหวัดสำรวจพื้นที่เสี่ยงเกิดภัยแล้งรุนแรงหรือแล้งซ้ำซากคาดการณ์ช่วงเดือนเมษายนปรากฏการณ์เอลนิโยจะคลี่คลายและเริ่มเข้าสู่ปรากฏการณ์ลานิญา นายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กล่าวถึงสถานการณ์ภัยแล้งว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.มีแผนสำรวจจุดที่เสี่ยงเกิดภัยแล้งรุนแรงซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากอากาศร้อนทำให้มีการใช้น้ำสูงและน้ำเกิดการระเหยสูงผลกระทบส่วนหนึ่งมาจากปรากฏการณ์เอลนิโยและปริมาณฝนทั้งประเทศเฉลี่ยต่ำกว่าค่าปกติ42% พร้อมให้แต่ละจังหวัดประเมินพื้นที่เสี่ยงเกิดภัยแล้งรุนแรงหรือแล้งซ้ำซากเพื่อจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือป้องกันและบรรเทาปัญหาไม่ให้เกิดสถานการณ์รุนแรงและคาดการณ์สถานการณ์เอลนิโยจะเริ่มคลี่คลายลงประมาณเดือนเมษายนนี้และจะกลับเข้าสู่สภาวะเป็นกลางแล้วจะเริ่มเข้าสู่ปรากฏการณ์ลานิญาซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนมากขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนซึ่งได้มีการเตรียมพร้อมในการบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ในอนาคต
จุดที่เคยเกิดภัยแล้งอยู่ซ้ำซากเช่นในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่างๆเนี่ยเราก็มีเจ้าที่ที่จะคอยแจ้งเตือนทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองโดยท่านเลขาธิการเนี่ยก็มีนโยบายในการที่จะทำงานแก้ไขเชิงรุกโดยมอบหมายให้มีการสแกนพื้นที่มีตัวแปรต่างๆซึ่งเป็นตัวแปรทางวิศวกรรมนะครับว่าตรงพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงบ้างแล้วก็จัดเจ้าที่ลงไปร่วมกับหลายหน่วยงานในการที่จะเข้าลงพื้นที่ซึ่งเรามีแผนต่อเนื่องทุกเดือน